อ้าวไม่ใช่
วันนี้วันพุธที่ยี่สิบเอ็ด เราเรียนคาบสามกันนะคะ คาบสามกันนะคะ อ่ะรอนักเรียนเข้ามา เหมือนการไลฟ์สดเลย เราให้ทุกคนเข้ามากันแข่ง
หน้า
มอไหนดีสุด
มอไหนดีสุด
บอกไม่ถูกเลย
มอ ดีทุกมอเลย
หน้าอะไร
หน้า โยทำไมมาเอื้อมแถวนี้ หน้า เดี๋ยวนะมสามนะคะ หน้าไหนนะ หน้าไหนนะ เดี๋ยวมสามนะคะ นี่แหละหน้าห้าสิบเจ็ดหน้าเดิมนี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาลองแก้กันนะคะ เนาะเข้ามาเยอะแล้วเข้ามาเยอะแล้ว ดีมากรู้จักเวลาร่ำเวลาเรียนนะคะ เออ อันนี้ใครคะเข้ามาใหม่ต๊อตเซ อ่ะเข้ามามากันที่ยามาแล้ว เข้ามาค่ะเข้ามา ชวนเพื่อนเข้ามาค่ะ เข้ามาเรียนค่ะ จุฑามาศมาแล้ว ใครอีกคะ ท่านบัสซีมาแล้วนะคะ อืม
อะไรครับเนี่ย
อืมอืม อ่ะระหว่างรอเพื่อนๆไหนใครทำอะไรกันอยู่คะ ใครทำอะไรกันอยู่บ้างคะ
กำลังอยากหา
กำลังจับผ้า <laughs> กำลังเย็บผ้าเหรอ ฮะน้อง น่ะนี่นะนี่นะนี่อ่าน้องลีลามาแล้วซักผ้าแล้วคะซักผ้าไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ ดีมาก อ่า เขาทำหน้าอะไรของแก
เออ
เราจะไม่ลุกจากที่นอนเลยนะคะนักเรียนถ้าใครจะคิดเอาต๊อดเป็นผัวนะคะ ก็หยุดคิดได้เลยนะคะต๊อดยังไม่ลุกจากที่นอนเลยค่ะห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ไม่ทำการทำงานนะคะ ไม่ช่วยทำอะไรเลยนะคะ
ผมลุก ผมลุกแต่โดนแล้วผมก็เลยอาบน้ำแล้วก็มานอน
<laughs> ลุกแต่โดด อ๋อเหรอ ลุกไปทำอะไรบ้าง ตอบไม่ได้ โอเคมาเยอะแล้วนะคะ สิบสามคนนะคะ
ปิดแล้วระบบมา
จะได้เลิกสอนฮะ
นั่น
เอียงเกาะ
บ่ว่ามันใหญ่ครับ
โอ้ อ่ะทีนี้นะคะ
แล้วจม
ตอนแรกผอ.พูดว่าใช้คำว่าตอนแรกนะนักเรียน ตอนแรกผอ.พูดว่า อะไรวะเนี่ย
พูดว่า
ตอนแรกผอ.พูดว่า จะมีนโยบายว่าจะเปิดนี่แหละอาทิตย์หน้านี่แหละจะเปิดเพราะว่าอำนาจผอ.สั่งหยุดได้สูงสุด สิบสี่ วันนักเรียนยกเว้นจะต้องขอไปทางเขตนะคะ ซึ่งนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อยอดผู้เสียชีวิตก็ยังกระหน่ำเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ อ่า อย่างที่นักเรียนทราบข่าวว่าตอนนี้มีคนแบบนอนตายที่พื้นก็มีนักเรียน อืม ก็เหมือนคนมันหายใจไม่ได้อ่ะ
เปิดเปิดที่หนา
เออ หายใจไม่ได้กั้นโดน ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนเคยเห็นข่าวใช่ไหมคะ ที่ว่าโดนผูกคอตายนู่นนั่นนี่ใช่ไหม ซึ่งพอผูกคอตายหายใจไม่ออก พวกนี้มันก็ทำให้ ตายอยู่ดีเนาะ มันไม่มี มันไม่มีออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงร่างกาย เรารู้ว่าการที่เราหายใจเข้าหายใจออกมันมีออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายนะคะ ถ้าพอมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าปอดมันติดเชื้อ มันมีฝ้าขาวไปอุดตันตรง ถุงลมโป่งถุงลมในปอดเรานะมันก็จะตายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ก็ตายนะคะ คนเราตายได้หลายแบบเนาะ เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นแล้วยอดผู้ติดเชื้อเมื่อวาน เรารักษาร่างกายเราไว้ดีกว่านักเรียน ติดเชื้อโควิดยี่สิบเอ็ด พุทธิโปมกิน <laughs> เดือนอะไรคะ มิถุนาเดือนกรกฎาคม นักเรียนดูสิ ตอนมิถุนาเดือนที่แล้วนะคะ ยังผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า รายนักเรียน นะ แล้วคนที่ติดเชื้อแล้วก็หายนักเรียนปอด ถ้าคนที่มีจุดที่ปอด ปอดก็ไม่สมบูรณ์ ถ้าติดอีกรอบนึงก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเชื้อมันแบบว่ามันทำลายปอดไปแล้วส่วนหนึ่งอ่ะ เหมือนคนสูบบุหรี่อ่ะ อืม
บ่ได้สูบยังสิตาย
อันนี้คือวันยี่สิบเอ็ดเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่าเดือนนี้คือเดือนกรกฎาคมเมื่อวานนักเรียน ต้องเป็นยี่สิบเนาะ ยี่สิบกรกฎาคมเมื่อวาน ตายเท่าไหร่คะนักเรียนเห็นข่าวไหม ยี่สิบกรกฎาคมเมื่อวานนะคะ
ครับ
เสียชีวิตเพิ่มแปดสิบนะคะ ติดเชื้อใหม่หมื่นเอ็ดนะคะ ติดเชื้อในเรือนจำ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งปัญหาในเรือนจำก็เยอะอยู่แล้วนะ หนูโตแล้วนะ หนูมสามนะคะ เตรียมตัวจะขึ้นมสี่ หนูต้องตามข่าวสารบ้านเมืองนักเรียน ไม่ว่าจะทางสื่อโซเชียลใดๆนะคะ อืม เพราะหนูต้องเตรียมตัวเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่อายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ต้องเป็นแรงขับเคลื่อนของสังคมนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ อืม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตระหนักว่าเราควรจะวางแผนชีวิตยังไงนะคะ อืม ตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองไทยไม่ค่อยดีนักเรียน ถ้านักเรียนมีเงินหรือว่ามีโอกาสไปทำงานต่างประเทศก็ไปไปได้ก็ไปนะ ไม่ได้ไล่นะคะ มีโอกาสก็ไปนะคะ ไปหาเมียหาผัวแถวที่อื่นก็ได้นะคะ อืม แต่ว่าถ้าสมมติที่ดินที่เข็มเอ่อที่นาแวงหนูเยอะ หนูก็อาจจะอยู่บ้านนะคะทำไร่ไถนาไป หรือว่าอาจจะทำอาชีพอื่น รับราชการหรือว่าทำค้าขายนะคะ เปิดร้านขายของอะไรอย่างนี้ หรือว่าผลิต ผลิตอะไรสักอย่างขายก็ได้ อย่างเช่น ทำเกี่ยวกับเหล็ก อืม เหล็กเจาะส่งต่างประเทศ
นึกขายดินแม่น้องกินวัว
อาจจะขายดินแม่กินขายได้ครั้งเดียวนะคะ ถ้าขายอะค่ะน้องนุ่น <laughs> มันขายได้เท่าเดียวได้หนึ่งได้ เออ
ผู้ค้ามีหลายไร่อยู่เกือบห้าสิบอยู่ดอก
เออ โอ้ยมักความว่าเด้ ตั้งราคาขายหลายๆอยู่ เออ เดี๋ยวเตรียมขายให้ครูเด้อ ครูสิไปกู้กยศมาครูสิไปกู้ธกสมาซื้อดอก อ่า อันนี้อันเก่าป่ะของเราอันเก่าไหม เราเรียนด้วยกัน yesterday ใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้นะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อันนี้อันที่ยี่สิบ ข้อยี่สิบเมื่อวาน โอ้มันก็กระจัดกระจายอย่างนี้เลยนะคะครูสอนอะไรของกูเนี่ย อืม อืม
อืม
มีเสียงเพลงพอ <laughs> อ่ะ <laughs> ดีมากค่ะ หนูยังมีศิลปินในหัวมีศิลปอะไรก็เลยนะ ความสุนทรีในชีวิต ผลิตน้ำหอมก็ได้นะนักเรียนนี่ ตอนนี้คุณครูชอบฉีดน้ำหอม ครูรู้สึกว่าเออมันหอมดีเนาะ มันทำให้รู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดทางสังคมนักเรียน <laughs> ไปซื้อน้ำหอมมาขวดละถูก
ซื้อน้ำหอมมาขวดละถูก
ๆอืม อ่ะ มาข้อยี่สิบเอ็ด
ๆมาก็
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ยังสุนทรีไม่หยุดนะคะ
ก็ยังสุนทรีไม่หยุด
<laughs> ดีมาก x กำลังสามลบ
กำลังสามลบ
เสียงสะท้อนมันน่าจะเป็นที่โทรศัพท์หนูเน็ตช้า พอครูพูดไปแล้วมันพูดซ้อนมาอีกรอบนึงเพราะว่าโทรศัพท์หนูมันช้า อืม มันต้องทำการปิดเสียง เปิดเฉพาะบางช่วงบางตอนอะไรประมาณนี้ ที่อยากตอบนักเรียน อืม มันลำบากไหม
รถรถรถไฟดับ
ถ้าซูมหน้าจอครูเสร็จแล้วต้องเปิดเสียงปิดเสียงเนี่ย
ปิดตลอดนะ
ปิดตลอดใช่ไหมคะ ปิดตลอดนี่ได้ยินเสียงนะคะเมื่อกี้ อ่ะ ข้อนี้ค่ะ ข้อยี่สิบเอ็ด ยังไงดีเอ่ยนักเรียน ครูก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ใครทำได้ช่วยช่วยตอบคุณครูด้วยค่ะ เราจะทำให้ใช้สูตรผลต่างกำลังสามได้ยังไง ครูทศ นะคะ
ก็ได้ไหม ต้องใส่ อันนี้ไง เอาแป๊บ
อ่ะ จับคู่นักเรียน จับคู่ตัวไหนดี อย่างเงี้ยนะคะ ครูพอมองออกแล้ว x กำลังสามบวกหนึ่ง นักเรียนขาหนึ่งตรงนี้ก็คือหนึ่งกำลังอะไรคะ หนึ่งกำลัง หนึ่งกำลังสามนะคะ จับคู่ไปตัวนี้เนาะ โอเคไหม ส่วนตัวนี้ คุณครูก็จะจับคู่กันนี้นะ ให้ได้ใช้สูตรผลต่างกำลังสามนะคะ ลบ คุณครูดึงลบไปข้างนอกเป็น x กำลังสองลบ อ่า บวก x นะคะ ถ้าเรากระจายเครื่องหมายลบเข้าไปข้างในมันก็จะเป็นลบ x กำลังสองแล้วก็ลบ x เนาะ ตามเหมือนเดิม อ่ะ ผลบวกกำลังสามค่ะ โควิดมาแล้ว x กำลังสามบวกหนึ่งกำลังสามเข้าสู่ผลบวกกำลังสามค่ะ หน้าอะไรนักเรียน หน้าอะไรคะ หน้าบวกหลังนักเรียนค่ะอย่าสตันเยอะนานสิ หน้ากำลังสองลบหน้าหลังก็คือ x นะคะ เพราะหนึ่งคูณ x ได้ x แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือหนึ่ง ลบกับ x กำลังสองบวก x นี่ ใช่ ทีนี้คุณครูจะพาหนูดึงตัวร่วมออก คุณครูเห็นอะไรบางอย่าง ในข้างหลังเลยค่ะ x กำลังสองบวก x หนูคุณครูจะดึง x ออกมานะคะ ข้างในก็จะเหลือเป็น x บวกหนึ่ง นักเรียนมองเห็นตัวที่เหมือนกันไหมคะ อันนี้คือ x บวกหนึ่งและอันนี้ก็ x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นครูจะดึง x บวกหนึ่งออกมานะคะ x บวกหนึ่ง ข้างในก็จะเหลือเป็น x กำลังสองลบ x บวกหนึ่ง แล้วก็มาลบกับ x ตัวที่เหลือตรงนี้นะ อ่า ทันครูไหม ต่อนะคะ x บวกหนึ่งตัวนี้มา นี้จัดรูปค่ะ ลบ x ลบกับอีก x เป็นลบกี่ x เป็นลบ x ลบ x เป็นลบ สอง x บวกหนึ่ง อือฮึ ต่อค่ะ x บวกหนึ่งคูณกันทีนี้แยกตัวประกอบตัวนี้ค่ะอะไรคูณกันได้บวกหนึ่งและบวกกันได้ลบสอง อะไรคูณกันได้หนึ่งบวกกันได้ลบสองเอ่ย
คูณลบหนึ่งค่ะ
อ่าลบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นลบหนึ่งกับลบหนึ่งคูณกันอย่างนี้ ลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งได้บวกหนึ่งลบ ลบหนึ่งบวกลบหนึ่งได้ลบสองนี่ก็ใส่ x ค่ะ แยกได้แบบนี้เลยนะคะ x บวกหนึ่ง คูณ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ได้เลย นะคะเพราะว่า x ลบหนึ่งมันมีสองตัวเนาะ อืม โอเคไหม ผ่านนะคะจบข้อหนึ่ง อันนี้ต้องมองรูปนิดนึงจากกลุ่มมันยากตรงที่เราต้องมองรูปให้ออกนักเรียน อันนี้คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสามนะคะ all about ที่เราเรียนมาอ่ะข้อสุดท้ายนะคะ ใช้เวลาประมาณสามคาบนะเนี่ยกว่าจะจบกันสามหรือสี่คาบนี่แหละ จบ สองจุดหนึ่ง เนี่ย นะ เสร็จไหมคะใครยังไม่เสร็จไหมตัวนี้
ยังค่ะ
ยังค่ะ ก่อนค่ะ
ยังไม่กี่โล
ไหนอันสุดท้าย เขียนดีๆดิ
สอง
เสร็จแล้ว เดี๋ยวละครูค่ะ
โอเคไหมเสร็จไหมคะ ต่อไปข้อยี่สิบสอง นุ่นเสร็จไหมนุ่น y กำลังสามบวก y กำลังสอง ลบสี่ y ลบหกสิบสี่ จัดรูปจับ เงินแดงจัง
โยโย่หยิบเยอะโยโย่หยิบเยอะ
อ่ะจับกลุ่มตัวที่สามารถจับได้นักเรียน เพื่อเบาเสียงหน่อย y กำลังสามลบกับหกสิบสี่นะคะจับคู่ตัวนี้กับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็เป็น y กำลังสองลบสี่ y นะ เข้าสูตร y กำลังสามลบหกสิบสี่ เข้าสูตรผลต่างกำลังสาม หกสิบสี่ก็คือสี่กำลังอะไรคะ สี่ยกกำลังสามนะ ตัวนี้ครูดึง y ออกนักเรียนมองเห็นไหมที่มันเหมือนกัน y ยกกำลังสองลบกับ สี่ y ครูดึง y ออกเลยนะคะ เป็น y นะคะ ข้างในก็จะเป็น y ลบสี่ โอเค ก็จะคล้ายกับข้อเมื่อกี้แหละ มา ต่อมาวงเล็บตัวแรกนะคะ ผลต่างกำลังสาม หน้าลบหลัง y ลบสี่ ใช่ไหม
น้อย ผู้กองสั่งอะดิ
เนี่ย เออเออ ไป อืม ยัง บอ นิดหน่อยมันพากันซื้อของกินมากินไปแหละ เออเออเออจ้ะพอท่านหิว อืมอืมจ้ะ จะกินอันนี้แล้วก็อิ่มใช่ไหมเนี่ย
รู้ว่าเองหิวเลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกค่ะ อ่ะ นักเรียนยังอยู่ไหมคะ <laughs> ขออภัยค่ะที่คุณครูคุยโทรศัพท์ระหว่างสอนนะคะ เงียบกิ๊บ y ลบสี่นักเรียน อ่ะ ต่อไปเป็น y กำลังอะไรคะ y กำลังสอง บวกหน้าหลัง y คูณสี่ก็เป็น สี่ y แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือเลขสี่กำลังสอง สี่ สี่เท่าไหร่ ถามเองตอบเอง สี่ สี่ สิบหก อ่า บวกกับ y คูณ y ลบสี่เลยนักเรียนกลับไม่ว่ากินข้าวหมดแล้วหรือเปล่าคะ อ่า ไม่มีใครตอบเหมือนเดิม อยู่กันไหมนี่ อยู่ตั้งสิบสี่คนนู่นน่ะ สิบห้า สิบสี่รวมครูแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้ y ลบสี่ อันนี้ y ลบสี่ อะไรนะ มีใครพูดอะไรเมื่อกี้ พูดเลยค่ะ พูดเลย
บอกว่าอยู่ค่ะ
เอาอยู่ค่ะ โอเคค่ะ <laughs> y ลบสี่ ดึงออกมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลือเป็น y กำลังสองบวก สี่ y บวกสิบหก แล้วก็บวก y นะคะ ก็จะเป็นเลขอะไรเอ่ยทีนี้ จัดรูปเป็นรูปแต่รูปใหม่ y ลบสี่ คูณกับ y กำลังสองบวก สี่ y บวกกับ y เป็นบวกกี่ y ห้า y เสียงลำโพงใครแตกกันนักเรียน อะไรคูณกันได้สิบหกบวกกันได้ห้า มีไหม
สอง
ฮะ
โมเมนต์โมเมนต์
สองคูณแปดหรือเปล่า
อะไรนะคะ
สองคูณลบแปด
สองคูณลบแปดไม่ได้ เพราะว่าถ้าสองคูณลบแปดมันจะได้ลบสิบหก ตัวแต่ตัวนี้มันบวกสิบหก
ลบสอง อ๋อโมแมนโมแมนเนาะ
โมเมนโมเมน อันนี้มันจะจัดรูปยากนิดนึงนักเรียนอ่ะมาดูคุณครูจะจัดรูปให้ใหม่เป็นแบบนี้นะคะ y ลบสี่ ถ้าตรงนี้มันหาไม่ได้นะคะ เราก็ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์อีกแบบหนึ่งก็คือ y กำลังสองบวก สองเรารู้ข้างหลังก็คือสี่ใช่ไหมสองหน้าหลัง หน้าคือ y หลังคือสี่ สองคูณสี่เป็นเท่าไหร่คะ
เอาเป็นแปด
สองคูณสี่เป็นแปดแต่ตอนแรกมันเป็น ห้า y นักเรียนแสดงว่าอันนี้สี่กำลังสองแสดงว่าเราต้องลบออกนะคะ เพราะเราบวกเข้ามาด้วย สาม y เพื่อให้เป็นแปด เราก็ลบออกด้วย สาม y ตรงนี้ แบบนี้นะคะ จะเป็นวงเล็บซ้อนกัน ต่อมา y ลบสี่ คูณ ตัวนี้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันคือกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นหน้าบวกหลังก็คือ y บวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง ลบ สาม y จบแค่นี้ค่ะ ไม่ได้บอกไม่แค่นี้หรอกไม่ได้บอก งงไปหมด เพราะฉะนั้น สองจุดหนึ่ง ก็จะจบตรงนี้นะคะ สองจุดหนึ่ง ทั้งหมด all about ก็คือ ให้นักเรียนรู้จักว่าผลบวกกำลังสามใช้ยังไง สูตรว่ายังไงนะคะ ผลต่างกำลังสามใช้ยังไง สูตรว่าไงนะคะ แค่นั้นเองเนาะ ต่อไปหัวข้อ สองจุดสอง การแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสาม สูงกว่าสาม แสดงว่าเป็นอะไรตั้งแต่อะไรขึ้นไปคะ สูงกว่าสาม แสดงว่าต้องเป็นสี่ ห้า หก อะไรขึ้นไปใช่ไหม อืม มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนักเรียน อันนี้เสร็จหรือยังคะ มีใครยังไม่เสร็จยกมือค่ะ ส่งเสียงก็ได้ค่ะ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าไงค่ะคุณครู
อืม มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ ครูสอนอีกตัวอย่างสักสองข้อแล้วครูก็จะปล่อยแล้ว
เร็วๆค่ะคุณครูค่ะคุณครู
ไปแล้วนะ อ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ x กำลังสี่ลบสองร้อยห้าสิบหก x กำลังสี่ลบสองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหก อะไรยกกำลังสองได้สองร้อยห้าสิบหกคะ ก็คือเลขสิบหกเนาะ
สิบหก
x กำลังสี่นี่หมายถึง x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ ลบด้วยสิบหกกำลังสองอันนี้เข้าสูตรผลต่างกำลังสองเรียนผลต่างก็คือกำลังสองก็คือตัวนี้นะคะ ผลต่างกันคือเครื่องหมายลบ แยกได้เป็นหน้าก็คือ x กำลังสองลบหลังคือสิบหกนะคะ คูณกับหน้ากำลังสองบวกหลัง ยังไม่จบอีกนะคะนักเรียน เข้าตัวนี้ได้ ตัวนี้ยังแยกได้อีกนะ x กำลังสองลบสิบหกก็คือสี่กำลังสองนะคะ ส่วนผลบวกกำลังสองไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นติดไว้เหมือนเดิม อ่า อันนี้เข้าผลต่างกำลังสองสูตรว่าหน้าลบหลัง x ลบสี่คูณกับหน้าบวกหลังก็คือ x บวกสี่ อ่า คูณกับ x กำลังสองบวกสิบหก อืม เท่านี้ก็จบนะคะ แต่ในหนังสือเขาเรียงลำดับไม่เหมือนครูนะ เขาเอา x กำลังสองบวกสิบหกไว้ข้างหน้านะคะ ยกขึ้นหน่อย
โอ้ย
ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ปิด ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ปิด เอา
เชียงหา
เสียงอะไรอ่ะ
ยกขึ้น
อ่ะโอเคไหมคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ แล้วก็จะปล่อยให้นักเรียนไปพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ส่วนต๊อดก็ไปนอนต่อได้นะคะ
เซ็กซี่เซ็กซี่
นักเรียนอยู่กันหลายคนขนาดนี้นักเรียนเงียบดีมากเนาะ
ดวงก็เนี่ย
คิดถึงโรงเรียนหรือยังคะ
ถ่ายถ่ายผัก
อะไรนะ
ฮะถ่ายรูปไง
เพลงถ่ายรูป
คิดถึงที่นอน
คิดถึงที่นอนนะคะ <laughs> อันนี้นักเรียนขุดตัวเองขึ้นมาเรียนใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้นักเรียนเกิดเหตุอยู่ที่มสองนักเรียนในกลุ่มมสองมีการด่ากันเกิดขึ้นอย่างวุ่นวายมหาศาล โดยที่ครูก็อยู่ในนั้นครูก็ได้อ่านคำสบถเยอะมากคำสบถของนักเรียน นักเรียนมสองด่ากัน
นักเรียนมสอง
สนุกมาก
สนุกมาก
ตีกันเลยตีกันเลย
ไม่รู้ว่าคำศัพท์จากไหนมาเยอะแยะ
ไม่รู้เอาคำศัพท์จากไหนมาเยอะ
สิบหก x กำลังสี่ลบแปดสิบเอ็ด
สิบหก x กำลังสี่ลบสิบเอ็ด
ทำให้เป็นกำลังสองใช่ไหมนักเรียน
ทำให้เป็นกำลัง
เป็นเลขคู่ สิบหก คืออะไรคะกำลังสอง ไม่มีใครตอบสองเอาเป็นสองกำลังสี่แล้วกันนะคะ x กำลังสี่ สองกำลังสี่ก็คือสิบหกนั่นแหละเพราะสองคูณกันสี่ตัวนะคะลบกับแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดก็คือสามกำลังสี่ค่ะ นักเรียนอาจจะไม่รู้ครูรู้มานานแล้วรู้ เก้าเก้าเนาะถ้าแยกตัวประกอบนะคะเก้าเก้านักเรียนเก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ดเนาะเก้าก็เกิดจากสามคูณสามนะ เพราะฉะนั้นแล้วสามมีการสี่ตัวก็เป็นสามกำลังสี่นะคะทีนี้อันนี้มันเลขชี้กำลังมันเท่ากันเลยนักเรียนกำลังสี่เท่ากันก็เลยดึงออกไปเป็นตัวเดียวเป็น x กับ สอง เอ็กซ์ นะคะยกทั้งหมดยกกำลังสี่นะลบกับสามกำลังสี่ จัดใหม่ให้มองง่ายๆให้เป็นกำลังสองนะ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ลบด้วยสามกำลังสองทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ก็คือผลต่างกำลังสองนะคะผลต่างกำลังสอง นะถ้านักเรียน ว่านักเรียนจำไม่ได้ผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองก็ถ้าเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b นะคะ อันนี้เรียนตอนม สองนักเรียนผลต่างกำลังสองนะคะ ต่อมา เราก็เลยจัดตัวนี้ใหม่นะคะเป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองคือหน้าลบหลังก็คือสามกำลังสอง หน้าลบหลังคูณกันกับหน้า บวกหลังนะคะ นี่ได้แล้ว ต่อไปยังไม่จบนักเรียนมองตัวนี้มันเป็นผลต่างกำลังสองอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะแยกตัวนี้ออกอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นหน้า ลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง นะคะส่วนตัวข้างหลังนี่เหมือนเดิมนะว่าไม่มีผลไม่มีผลบวกกำลังสองนะคะ นี่ ก็จบเท่านี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะคุณแนะนำตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองเนาะมีเท่านี้นะคะ วันนี้ก็จะพอเท่านี้อันนักเรียนเปิดเปิดไมค์ให้ฟังหน่อยสิว่านักเรียนยังอยู่ น่าสงสารครูมากโอ้ยยังอยู่ด้วยโอเค อืม เดี๋ยวสิบสี่คนชนิดาเข้าร่วมห้องอืมอันนี้ใครเนี่ย ชนิดา กันทิยา ศิรัตน์นี่คือใคร
ไม่
ศิรัตน์นี่ใครคะ นะนพีจุฑามาศช่างบาส นาลีรัตน์หมวยทิติยาเพลง แพรวแล้วก็ทิพย์นะคะ ทำไมเพลงเอาใช้หน้าบาสล่ะ ไม่ค่อยจะแสดงความรักต่อกันเลยนะ
ครูคะมนทิยาก็จะมา
มนทิยาอยู่ไหนมนทิยาอยู่กับใคร
อยู่กับเพลงตอน
อ่าอยู่กับเพลงนะคะมนทิยากับใครอีกคะ
บุ้งครับ
กับมนทิยา
หมกด้วยเหรอ มนทิยากับ มนทิยากับเพลงอยู่ด้วยกันเนาะ สองคน ทั้งลูกทั้งแม่อยู่ด้วยกันแบบนี้เหรอ เป็นญาติกันใช่ไหม ญาติทางเขาย่างออก
ผม
ประตู
ผม
เมื่อวานนี้แม่เพลงกับแม่ดิวก็มาด้วยกัน วันนี้ ดิวกับเพลงก็อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันแต่รุ่นแม่ยังรุ่นลูกนะคะ
ผม
ใครอีก
เล็กผมหรือเปล่า
โอเคเนาะวันนี้พอแค่นี้นะคะ อืมโอเค สวัสดีค่ะ
เอาไปแล้ว
ตอนบ่ายก็เรียนนะคะ ตอนบ่ายก็เรียนนะคะยินดีต้อนรับสิทธิชัยเข้ามาเรียนค่ะ แล้วก็กำลังจะวางแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พายเราจะไปกินข้าวกับอะไรกัน